สวัสดีครับ วันนี้เรามาวัดศรีฐานนะครับตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประวัติความเป็นมาโดยย่อนะครับ ประวัติวัดศรีฐานเนี่ยครับสร้างปีพุทธศักราช 2363 69 ภายในวัดศรีฐานมีโบราณสำคัญนะครับ คือสิมที่สร้างระหว่างปีพุทธศักราช 2363 ถึง 2000 พุทธศักราช 2398 นะครับ มีลักษณะเป็นศิลปกรรมพื้นถิ่นอีสานแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือหมายถึงว่าชาวบ้านเป็นศิลปะแบบชาวบ้านที่สร้างเองนะครับ สิมมีขนาด 3 ห้องนะครับ มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ตรงกลางด้านผนังทิศตะวันออก เป็นประตูทางเข้าไม่มีมุขโถงหน้าด้านหน้า โครงสร้างอาคารใช้เสาและผนังรับโครงสร้างหลังคาจั่วที่ซ้อนกัน 3 ชั้นนะครับสถาปัตยกรรมที่อยู่หน้าบันนะครับ หน้าบันที่มีความสวยสดงดงาม แกะเป็นรายละเอียดแบบอ่อนช้อยนะครับ ก็คือจะเป็นด้านเหนือก็จะเป็นแกะเป็นรูปครุฑยุดนาค มีรูปนิทานพื้นบ้านแทรก เช่น หงส์ตาหามเสา หรือหัวล้านชนกัน ประตูแกะเป็นลายเครือเถาพื้นถิ่นอีสานนะครับ แกะรูปบุคคลแผลงศร อีกบานหนึ่งคือรูปยักษ์ถือตรีศูลนะครับ คันทวยเป็นไม้แกะสลักรูปนาค บางชิ้นแต่งรูปเป็นบุคคลเล็กๆเหนือนาคบริเวณบันไดทางขึ้นประดับด้วยไม้แกะสลักที่ย้ายมาจากด้านหน้าศาลาหอแจกนะครับ ก็คือหลังนี้นะครับเป็นหลังศาลาหอแจกแบบดั้งเดิมนะครับ เราจะพาเข้าไปชมนะครับว่าจะมีความหน้าบันจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับนี่คือภายในวัดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าบันนะครับ มีความสวยงามมาก แกะสลักได้ละเอียดอ่อนช้อยสวยงามมากนะครับฐานสิมนะครับ สิมก็คือโบสถ์นะครับของคนภาคกลางเรียก แต่ว่าอีสานเขาจะเรียกสิมนะครับ สิมอีสาน สถาปัตยกรรมจะมีเป็นทรงเอวขันนะครับ ก็จะมีคันทวยแขนนางนะครับ คันทวยเป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ จะมีรูปคนอยู่เหนือนาคนะครับ ภายในวัดก็จะเป็น ลักษณะของ ปูนคือสมัยโบราณก็จะมี ปูนรูปทรงเอวขันนี่คันถวยหางหง นี่ครับก็คือหอแจกเป็นหอแจกเดิม สถาปัตยกรรมพื้นถิ่นอีสานนะครับ ครับหน้าบัน มี รูปแกะสลักก็จะเป็นเครือเถานะครับเครือเถาพันไม้แล้วก็จะเป็น รูปแกะสลักของหัวล้านชนกันเนี่ยครับหัวล้านชนกันอันนี้ก็จะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับอันนี้ก็จะเป็นครุฑยุดนาค หรือว่านาค หรือยักษ์ อันนี้ก็จะเป็นลายเครือเถานะครับความละเอียดของคนโบราณที่ได้ สร้างมาให้ จนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อให้ คนรุ่นเราได้ดูนะครับ นี่ครับสถาปัตยกรรม ที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะครับ มีความละเอียด อ่อนช้อยงดงามมากครับ ถ้าท่านใดผ่านมาแถวนี้ ก็เชิญมาได้นะครับวัดศรีฐาน ตำบลเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับโบราณสถาน ที่สำคัญของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ คือรูปแกะสลักไม้นะครับ ข้างในก็จะเป็น เราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ขออนุญาตแล้วนะครับ จะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ จะมี ข้างในก็จะเป็น ที่ พระสงฆ์ทำกิจสังฆกรรมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นไม้โบราณนะครับไม้ เก่าแก่นะครับมีความสวยงามมากครับ ก็จะมีพระพุทธรูปสาธุสาธุสาธุก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ที่อันนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหม่ที่ทำขึ้นมานะครับองค์เดิมน่าจะเก็บไว้ใน ที่ที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูป อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดหรือเนื้อไม้นี่ เนื้อสำริดนะครับเป็นพระพุทธรูปสวยงามมากครับ อันนี้ก็จะเป็น พระเจ้าไม้นะครับ อันนี้เป็นเขาควายนะครับเขาวัวเขาควาย อันนี้ก็เป็นพระที่แกะสลักด้วยไม้นะครับ ความเก่าแก่โบราณมากครับ ที่ทำสังฆกรรมเนี่ยครับ ส่วนมากแล้วเขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้ามานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเขตสังฆกรรม ของพระสงฆ์นะครับ สวยงามมากครับ เก่าแก่ ปูนก็จะเป็น ปูนแบบโบราณนะครับ ก่อด้วยอิฐถือปูน นี่ครับ บานหน้าต่าง มีความละเอียดอ่อนช้อยนะครับ เครือเถา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ